ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่แคมป์ใหม่แก่งกระจานค่ะ นี่เลยดูวิวสิ สวยไหม
ย้อนกลับไปตอนที่เพิ่งมาถึงเลยนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะทุกคนก็นั่งรอบนรถสักพักหนึ่งเลยเนาะ พอฝนหยุดเนี่ย วิวก็คือสวยมาก มีหมอกด้วยนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ พอเข้ามาก็จะเจอ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบซุ้มนั่งเล่นได้นะคะ ถ่ายวิวแบบกว้างๆให้ดูเลย ก็แคมป์ใหม่แก่งกระจานนะคะ อยู่ห่างจาก กรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากิโล ก็คือถ้ารถแบบปกติขับมานี่ก็น่าจะสักชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงได้ แต่ว่า ของของหนิงอะคือเป็นรถตู้ไงแล้วแบบน้องน้องก็น้องก็แบบเก่าแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเลยนิดๆด้วย วันนี้กางเต็นท์ด้วยเนี่ย เพราะว่ามากันสี่คนนะคะ นอนบนรถก็ประมาณสามคนแหละ แต่ว่าพ่อก็คือนางก็เลือกที่จะกางเต็นท์นอนข้างนอกคนเดียว มื้อเย็นนะคะ กุ้งกับปลาหมึกย่างนี่ กับเตาสู้ชีวิตเหมือนเดิม ใช่ไหมคนย่าง วันนี้มีพี่สาวมาด้วยนะคะ พี่สาวแท้ๆเลย เราก็มีหน้าที่นั่งรอรอรอกิน เพราะมีคนย่างให้แล้ว มีสมาชิกเพิ่ม หนึ่งตัว คิดปะ อย่าสวบนะ เออ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเสียงเคี้ยว เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยนะคะ เป็นแบบมีเสียงด้วย เอาอีกชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ
เอาให้น้องกิน
อืม น่ารักอะ่ะ แล้วพรุ่งนี้มาอีกแน่นอนเพราะว่านางได้กินจากเต็นท์เรานะ เอาแล้วหมากินของทอดเยอะไม่ได้เอาแล้ว
เวลาหนิงไปตั้งแคมป์นะคะ ไม่ว่าจะนอนเต็นท์หรือว่านอนบนรถตู้เนี่ย ก็จะใช้เป็นพัดลมไร้สายแบบนี้เลย ก็คือเอาไปชาร์จแบตแล้วก็มาเปิดใช้นะคะ เช้าแล้วค่ะทุกคนพามาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ อากาศดีมากๆที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์บริเวณใกล้ๆกันนะคะ มีอีกหลายลานเลย
ถ้า ช่วงที่ไม่ใช่หน้าแล้งเนี่ยน้ำขึ้นไปถึงนั่นเลยนะทุกคนเนี่ย ขึ้นไปถึงตรงเนินนู้นเลยนะคะ ก็คือจะสวยไปอีกแบบนึงแต่ว่าอันนี้คือน้ำมันแรง มีเรือให้พายด้วย แล้วก็เล่นน้ำได้มีเสื้อชูชีพ ให้ด้วยนะคะ
ที่นี่เขามีบ้านพักด้วยนะคะ อันนี้เป็นบ้านไม้ไผ่ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท พักได้สองท่าน พร้อมอาหารเช้าค่ะ นี่เลยอีกมุมหนึ่งนะคะ บริเวณตรงนี้ก็สามารถกางได้หมดเลยนะคะ เป็นพื้นหญ้าเรียบๆก็คือสะดวกสบายมากๆ ใกล้ห้องน้ำด้วยนะคะตรงนี้ เดินเข้ามาจนถึงด้านในสุดของลานกางเต็นท์ก็จะเจอกับบ้านพักกระจก โซนนี้ก็คือ private สุดๆเลยนะคะ บ้านพักกระจกเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท พักได้สองคน พร้อมอาหารเช้าเช่นกันค่ะ การพักผ่อนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับบางคน ก็อาจจะแค่ได้นอนอยู่บ้าน สบายๆ ไม่ต้องตื่นเช้า ไม่ต้องรีบร้อน เหมือนวันที่ต้องไปทำงาน ได้ทำในสิ่งที่ชอบ ได้ทำในสิ่งที่รัก แต่สำหรับเราก็คือการได้ออกไปเที่ยวนะคะ ได้พบเจอผู้คน แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บางทีอาจจะไม่ต้องไปไกลก็ได้ ไปสถานที่ใกล้ๆ เก็บบรรยากาศ เก็บความทรงจำ ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก ยังไงก็อยากฝากบอกทุกคนว่า ถ้าเหนื่อยล้าก็หาเวลาพักผ่อนบ้าง หรือไม่ก็หาเวลาออกไปเที่ยว เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ